สำหรับกระเป๋าสีดำหลายคนจะบอกเฮ้ยชอบมากแต่ว่าเฮ้ยไม่รู้ว่ามันเข้ากับวันเกิดเราหรือเปล่างานการเงินนะคะได้ดีมากสำหรับวันอังคารกับวันอาทิตย์นะแล้วยัดของให้น้องอ้วนได้นะคะทุกคนเหมือนกันวันศุกร์ก็จะเสริมเรื่องเงินนะคะทำให้เงินแบบว่าไหลมาเทมา สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแพรรี่วันนั่นแหละแล้วนะคะวันนี้มีตัวป่วนมาหนึ่งตัวนะคะทุกคน สวัสดีกัน สวัสดีกันพบกับแพรรี่วันแรกนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมากับคลิปกระเป๋าอีกแล้วหลังจากทำกระเป๋าไปหลายคลิปว่า feedback ดีมากวันนี้แพรก็ไปช้อปปิ้งกระเป๋ามาอีกแล้วนะคะแล้วก็จะมาเปิดทุกคนดูเพราะว่าราคากระเป๋าทุกใบคือน่ารักมากเอื้อมถึงแล้วก็บอกเลยว่าส่งไวมากๆเลยอะเพราะว่าเนี่ยแพรรีบสั่งมาเพราะว่าจะรีบทำคลิปก่อน 6.6 ที่ Lazada นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะแล้วก็แน่นอนวันนี้ไม่ได้เอากระเป๋าที่ราคาน่ารักอย่างเดียวนะคะจะมาบอกสีมงคลตามวันเกิดด้วยทุกคนว่ากระเป๋าสีไหนนะคะเหมาะกับคนเกิดวันไหนนะคะมูต้องมาแล้วนะสายมูต้องมาแล้วนะคะมางั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะนี่เลยนะคะทุกคนใบแรกจะบอกว่าใบนี้น่ารักมากคือกระเป๋าเขาต้องอยากให้ดูมันจะเป็นแบบ knitting นิดนึงทุกคนคือแบบดูดีสวยหรูดูแพงแล้วอะไหล่นะคะเขาจะเป็นแบบทองคือมันสวยมากคือมันตอบโจทย์แพรมากทุกคนแล้วก็นี่ใส่กระเป๋าข้างในเปิดขึ้นมาก็จะแบบว่าเป็นโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะคะแต่ว่าใส่ของได้ขนาดไหนน่าจะใส่มือถือเราไม่ได้นะทุกคนน่าจะเต็มนะคะแต่ว่าเอาไว้ไปออกงานใส่เป็นตัว card case ใส่ลิปสติก1อันแล้วก็ใส่แบบตลับแป้งอันนี้เป็นตลับแป้งนะคะเดี๋ยวลองใส่นี่ก็จะแบบพอดีพอ touch up ไปงานอะไรเงี้ยแล้วมือถือเราก็ถือไว้เก๋ๆอะไรเงี้ยทุกคนราคาใบนี้นะคะอยู่ที่297 บาท คือน่ารักมากต้องมีแบบไปออกงานใส่ไปเที่ยว ได้เลยได้หมดเลยวันนี้นะคะเลือกสีชมพูมานะคะสำหรับสีชมพูนะคะคนเกิดวันอังคารแนะนำมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าจะเสริมเรื่องการงานนะคะจะทำให้งานแบบลุล่วงไปได้ด้วยดีพบปะผู้คนแล้วแบบเฮ้ย successful แบบว่าไปติดต่อธุรกิจเนี่ยก็คือราบรื่นนะคะหรือว่าจะเป็นวันศุกร์นะคะแพทก็แนะนำเหมือนกันวันศุกร์ก็จะเสริมเรื่องเงินนะคะทำให้เงินแบบว่าไหลมาเทมาเงินเข้าตลอดเวลาแบบบางทีมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็เงินเข้าอีกแล้วเนี่ยก็แนะนำเหมือนกันหรือว่าจะเป็นวันเสาร์วันเสาร์ก็สามารถใช้ได้นะคะจะช่วยเรื่องความรักค่ะทุกคนก็จะทำให้เราแบบมีความรักที่ดีมีแฟนที่ดีนะคะหรือว่าจริงๆแล้วความรักอาจจะไม่ใช่แค่แฟนอาจจะแบบว่าเพื่อนกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะคะวันอังคารวันเสาร์อย่างเงี้ยเรื่องความรักก็จะดีนะคะแนะนำเลยสำหรับกระเป๋าสีชมพูนะจ๊ะ มาถึงใบต่อไปกันบ้างนะคะใบนี้เลยนี่ จะบอกว่าเป็นใบที่แพรชอบมากเลยอ่ะเพราะว่าเขาน้ำหนักเบานะคะทุกคนแล้วก็หนังเขาแบบทำมานิ่มมากเลยทุกคนคือแบบมันสามารถพับอย่างนี้ได้เลยอ่ะก็ข้างในใส่ของได้กำลังดีนะบอกว่ากำลังดีก็จะมีเป็นตัวแบบ iPhone ก็ใส่ได้นะคะหรือว่าแบบโอ้ใส่ได้เยอะแยะเลยอ่ะแต่ว่าไม่ได้ใหญ่ถือถามากสำหรับแบบสาวตัวเล็กอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้หรือว่าถ้าเป็นแบบแพร170เงี้ยใส่ก็จะเป็นแบบ messenger bag นิดนึงเนาะนี่แล้วก็ตรงสายเขาเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยนะคะปรับความยาวมีอีกหลายสีมากตัวเนี้ยเดี๋ยวจะไปสั่งเพิ่มมันเป็นเขียวที่แบบดูน่ารักอะทุกคนใช้ได้เนาะแนะนำนะคะสำหรับสีเขียวแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เลยวันจันทร์เนี่ยจะช่วยทำให้การงานราบรื่นนะคะหรือว่าจะเป็นวันอาทิตย์กับวันศุกร์เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการเงินทำให้แบบเฮ้ยเงินเข้ามาไหลมาเทมานะคะหรือว่าจะเป็นคนวันพฤหัสก็ได้คนวันพฤหัสจะบอกว่าใช้สีเขียวแล้วจะทำให้ความรักของเราราบรื่นใบนี้คือราคาดีมากทุกคนราคาอยู่ที่290 บาทนะคะ เดี๋ยวแพรจะไปดูสีอื่นด้วยเพราะว่าสีเขาสวยทุกสีเลยอะอยากจะเปิดหน้าให้ดูเลยนี่ดูดิเอามาถึงตอนนี้ทุกคนจะบอกเฮ้ยแล้ววันพุธล่ะคะควรใช้กระเป๋าสีอะไรนะคะนี่มีมาให้ดูเหมือนกันเป็นกระเป๋าสีเทานะคะทุกคนใบนี้แบบน่ารักมากแล้วก็เป็นแบบเป็นผ้าไนล่อนคือตัวแพรเองอะเป็นคนชอบผ้าไนล่อนนะตรงที่แบบเราเป็นคนลุยแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ใบเดียวแล้วก็แบบลุยทุกที่เลยไม่ต้องห่วงน้ำหกซอสหกไปกินหมูกระทะหกอะไรเงี้ยมันก็สามารถเช็ดออกได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะแล้วก็ตัวนี้คือเขามีห้อยเล็กๆมาให้ด้วยเป็นรูปหัวใจ น่ารักมากทุกคนคือใบนี้รักมากแล้วก็มาในใบสีเทานะคะข้างในจะบุเป็นแบบเป็นผ้านะคะสีเนื้อเนื้อแล้วก็มีสายมาให้ นี่อุ้ยมีสายมาให้2เส้นเลยเส้นแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเอาไว้ถือได้ จะใส่ให้ดูจะเป็นแบบคล้องแขนแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาเป็น shoulder bag แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนน่ารักมากเขามีมาให้2เส้นเลยอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นโซ่นะคะเป็นโซ่ทองเหมือนกันก็สำหรับคนวันพุธนะคะแนะนำกระเป๋าสีเทาเลยมันจะช่วยเรื่องการเงินนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องความรักคือเด่นมากสำหรับวันพุธคือแบบใช้สีเทาจะปัวปังมากๆนะคะหรือว่าใครที่เกิดวันจันทร์ก็สามารถใช้ได้นะคะอันนี้จะช่วยเรื่องการงานนะคะการงานราบรื่นเลยหรือว่าวันพฤหัสก็ช่วยเรื่องการเงินนะสีเทานะคะตัวแพรเองเป็นวันพฤหัสทุกคนใช้สีเทาสีขาวเนี่ยจะดีมากนะคะจริงๆแล้วสีเทาเป็นกระเป๋าที่แบบใช้ได้หลายงานอะมันเป็นสีที่แบบทุกคนดูดิออกงานก็สวย everyday look ก็สวยจะใส่ชุดนี้ก็ยังสวยเลยทุกคนเห็นปะ คือมันเข้าได้ง่ายนะคะก็อย่างหนึ่งคือเป็นสีที่ใช้ได้หลายวันอย่างที่แม่บอกวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสจริงๆแล้ววันอาทิตย์นะคะก็สามารถใช้ได้จะเสริมเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะใช้ได้หลายวันเลยก็ควรมีติดบ้านไว้กระเป๋าสีเทาทุกคนมันดือสำหรับใบต่อไปจะบอกว่าแพรภูมิใจมากทุกคนเพราะว่ามันเป็นสีกระเป๋าที่เชื่อว่าทุกคนหลายๆคนชอบมากนะคะแล้วแพรก็คัดดีไซน์มาแบบเลิศมากทุกคนนั่นคือใบนี้นั่นเองทาดา สวยมากเลยอ่ะคือจะแบบ ภูมิใจอ่ะทุกคนมันเป็นใบสีดำที่แบบมี detail สวยมากคือเขาจะมีโซ่สีทองมาให้อย่างนี้นะคะคาดไว้ได้เลยจะสามารถถือได้หลายแบบจะแบบถือแบบนี้ก็ได้หรือว่าจริงๆอยากถือเป็นตรงนี้ก็ได้เขามีโซ่ ยาวมาให้อีกชอบสามารถทำเป็น cross body bag ได้นะคะตัวนี้จะบอกว่าเฮ้ย มันครบจบในใบเดียวอะไรขนาดนี้ ข้างในใส่ของได้เยอะมาก เป็นกระเป๋าโดเรมอนหนึ่งนะคะ แล้วก็แบบเป็นสีแดงนะคะบุเป็นสีแดงสวยมากนะทุกคน คือแบบเรียบหรูดูแพง ใบนี้คือแนะนำมากๆ แล้วก็เป็นสีดำ คือเชื่อว่าสาวๆหลายคนอาจจะชอบกระเป๋าสีดำนะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ง่าย mix and match ได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะ ก็จริงแพรมีคลิปที่แบบกระเป๋าสีดำนะคะ ก็เดี๋ยวแพรจะแปะไว้ให้ด้วยนะคะ ขัดไว้แล้วนะคะสำหรับใบนี้นะคะ แพรกดมาในราคา700 บาททุกคน สำหรับกระเป๋าสีดำหลายคนจะบอกเฮ้ยชอบมากแต่ว่าเฮ้ยไม่รู้ว่ามันเข้ากับวันเกิดเราหรือเปล่า จะบอกว่ากระเป๋าสีดำจริงๆแล้วเข้าแค่คนเกิดวันอังคารกับวันอาทิตย์นะคะ ทุกคนโหไม่จะเชื่อเลยแต่ว่านั่นแหละ ก็จะช่วยเสริมดวงเรื่องการงานการเงินนะคะ ได้ดีมากสำหรับวันอังคารกับวันอาทิตย์นะแล้วก็สำหรับวันอาทิตย์เนี่ยจะช่วยเรื่องเสริมเรื่องความรักด้วยนะคะ ดีมากๆเลยทุกคนก็สำหรับใครที่เกิดวันอังคารกับวันอาทิตย์นะคะ ก็ใช้สีดำไปเลย มีแต่สีดำซื้อแต่สีดำนะคะ ให้มันเต็มตู้ไปเลยนะทุกคนแล้วก็มีใบนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกันนะ ใบสุดท้ายที่จะมาให้ดูนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นใบที่แพรชอบมากๆเลยอุ้ยแอบเห็นแล้ว เป็นใบที่แพรแบบแอบใช้แล้วด้วยนะคะเพราะแพรชอบนะคะ ช่วงนี้แบบสีส้มกำลังมาแรงมากทุกคนนี่คือใบนี้เองค่ะ ส้มหยุดคือแบบเลิศคือตอนแบบได้มาคือแบบนี่เป็นสีส้มที่ฉันต้องการมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเขาเป็นผ้าแบบผ้าไนล่อนทุกคนเนี่ย สามารถทำความสะอาดง่ายที่แพรบอกนะคะ เลอะอะไรเลอะน้ำเลอะซอสเลอะหมูกระทะที่เราไปกินมาอย่างนี้ก็สามารถล้างออกได้ง่าย แล้วก็อะไหล่เป็นสีทองนะคะ แล้วก็เปิดได้ง่ายมากนะคะ ทรงเขาจะเป็นทรงเหลี่ยมๆนี้นะทุกคน ข้างในเปิดมาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ไม่มีช่องเล็กให้ทุกคนนะคะ เป็นแบบเป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าจุของได้เยอะมากสำหรับใครที่ถามว่าเอ๊ะใส่ได้ไหมนี่เป็น iPhone 13 Pro นะคะ เหลือเฟือค่ะทุกคนได้อยู่นะคะนี่ใส่ของได้เยอะมาก คือเป็นไซส์ที่แพรพึงพอใจมาก เป็นไซส์ที่เขาเรียกว่าอะไรอะยัดของให้น้องอ้วนได้นะคะทุกคน แล้วก็แบบแบกของได้ แล้วก็ไม่เทอะทะเกินไปเวลาไปออกงานเนี่ย คือชอบมาก ใบนี้นะคะทุกคนเขามีสายมาให้2อันด้วย จะมีเป็นสายแบบนี้ สายที่เป็นสีส้มแบบนี้นะคะ เป็นผ้าเดียวกันนะคะไนลอน แล้วก็จะมีเป็นสายโซ่ให้ข้างในแบบนี้ด้วยนะคะ เผื่อใครแบบเอาไปออกงานหรือว่าอยากได้ cross body ยาวๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็สวยมาก เกินราคาพูดตรงๆ จริงๆใช้ได้หลายวันมาก แต่ว่าวันที่แพรแนะนำนะคะ จะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์แล้วก็วันพุธแล้วก็วันพฤหัสนะคะ จะบอกว่าเด่นมาก อย่างวันพฤหัสอะแพรก็จะใช้สีส้มสีทองอย่างเงี้ยมันจะดีนะคะ มันจะช่วยเสริมการงานการเงินของเรานะคะ แล้วก็วันจันทร์ก็เช่นกันนะจะช่วยเสริมเรื่องการเงินก็คือแบบสำหรับใครที่ใช้กระเป๋าตังค์นะคะ ก็สามารถใช้เป็นกระเป๋าตังค์ก็ได้นะเป็นสีส้มอะไรเงี้ย แล้วก็หรือว่าแบบเฮ้ยมันควรจะมีไว้อะทุกคนกระเป๋าสีส้มนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ 1,290 บาท เลิศมากจะบอกว่าคุ้มมากนะคะสำหรับใบนี้นะหมดแล้วนะคะทุกคนกระเป๋าที่เอามาดู5ใบนะคะจะบอกไปช้อปปิ้งมาราคาดีมากราคาหลักร้อยแล้วก็พันต้นๆเองอะคือแบบดีมากๆแล้วก็ทุกอย่างแบบคุณภาพดีมากๆนะคะเกินราคามากๆเลยก็สามารถไปกดกันได้นะคะทุกใบนี้แพรกดมาจาก Lazada นะคะแล้วก็จะมีโปร 6.6 นะคะทุกคนลดแลกแจกแถมเยอะมากอย่าลืม add เข้า cart กันนะคะแล้วก็สามารถไปกดช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแพรแปะลิงก์กระเป๋าทุกใบนะคะไว้ข้างใต้ description box นะคะทุกคนไปช้อปปิ้งกันได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย